สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะเข้าในตัวเมืองกันนะคะพอดีจะพาน้องทับทิมไปซื้อนะคะ เครื่องอะ อะไรของเด็กผู้หญิงนะคะแล้วเราก็จะพานางไปที่ร้านอิตาลีนะคะ อาหารอิตาลีนะคะ จะพานางไปกินด้วยนะคะ นางชอบแบบนั้น ส่วนลุงคริสก็เอาโซดาไปไว้ในห้องทองคำนะ <laughs> ห้องทองคำก็คือครัวไทยนั่นเองนะคะ ให้อยู่กับยายนะคะ ให้อยู่กับยายกับพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ก็เรากลัวโซดาวิ่งตามเดี๋ยวป้าไปซิปิดตรงนี้กัน เปิดเดี๋ยวงูเล็กงูน้อยเข้าไป ก็อันนี้นะคะ โหแบบงามเลยนะคะ งามขึ้น อันนี้น้องทับทิมเขาเอามาแยกค่ะเนี่ย เขาแยกจากไม่รู้จากต้นไหนนะคะ เข้ามาแยก อ้าว ไม่ได้เอาไว้ในห้องทองคำเหรอ <laughs> ห้องส่วนตัวโซดาห้องทองคำนู่นไปอยู่กับยายอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงซุ้มนู้นนะคะ เออ เดี๋ยวก็รอน้องทับทิมอยู่นะคะ เออดูไอ้นี่ อุ้ยอันนี้แตกหน่อเยอะเลยอะ นี่ค่ะ แตกหน่อเต็มเลยอะจากตอนแรกมันมีแค่ตรงนี้กับตรงนี้ค่ะ ตรงนี้แบบ แตกเต็มเลย ไอ้ตรงนี้ที่ว่าเหมือนเป็นลาค่ะ ก็เริ่มมีลูกเล็กๆแตกขึ้นมานะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ต้นลิ้นทองคำลิ้นเงินนะคะ นั่นที่เขาเรียกกันนะ ฮะ หน่อไม้ที่แม่ต้มไว้อะนะ เออ เอาไว้แกง แกงหมูรั่ว แกงหมูรั่วใส่หมูสามสันหรือเอาใบมกก็ได้ อืม คือผ้าเราไม่เอามาตากข้างนอกค่ะ เพราะว่านี่ค่ะ คือช่วงนี้ฝนมันลงไปปล่อยอะค่ะ ก็เลยต้องไปไว้ตรงนั้น ไอ้ถุงปูนเดี๋ยวต้องหาที่เก็บให้ถุงปูนมั่งละ ตอนแรกจะมาทำเตานั่นค่ะ เตาอิฐแดง ก็ต้องทยอยทำไปค่ะ ซื้อปูนมาไว้ทำอ่าฉาบ ฉาบเตาอิฐแดง อาทีมออกมายังอ่ะ ยังมาสัน ก็ตอนนี้น้องทับทิมก็ออกมาแล้วนะคะ จะพานางไปช็อปค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนะคะ เดี๋ยวไปถึงร้านว่าเราจะพาน้องทับทิมไปซื้ออะไร เดี๋ยวเราค่อย คุยกันนะคะ ไปขึ้นรถเลยจ้ะ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงนะคะ จุดหมายที่เราจะมาพาน้องทับทิมมาช็อปนะคะ ส่วนช็อปอะไรนั้นนะคะ ก็ค่อยว่ากันนะคะ อ๋อเขาให้ไปจอด อ๋อ ตรงนี้จอดไม่ได้เหรอคะ อ๋อ ต้องไปจอดตรงไหนแถวนู้นเลยใช่ไหม
อยากให้จอดไอ้ข้างหลังคันนี้ก็จอดได้นะ
อ๋อ โอเค โอเค ได้ค่ะ ได้ ได้ค่ะ พี่ยามเข้ามาบอกให้ถอยจอดนะคะ คือเดินจอด เราก็คิดว่าตรงนี้จอดได้นะคะ อ๋อ เป็นทางเดินเขา ไม่เป็นไรค่ะ ให้ลุงคิดไปจอดตรงนู้นก่อนนะคะ ก็ อันนี้ซูนีนะคะ เป็นช็อปซูนีเขาเป็นโรงแรมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอลุงคิดแป๊บหนึ่ง พี่ยามไล่ลุงคิดไปจอดตรงนู้นบอก no no ว่าสัน ระวังจะแตกนะ no no ว่ะ เดี๋ยวเดินรอลุงคิดตรงนี้นะคะ นู่นมาแล้วหาลุงคิด เออไปจอดตามเรียงแถวนะคะ กำลังเดินมา ก็นี่นะคะ ทางเข้าของเขานะคะ เราจะพาน้องมาซื้อของค่ะเขานางผอมลงค่ะ นางยุบลงเยอะเลย อุ้ย วิเคาน์เตอร์อะไรเครื่องสำอาง โอ้มีหลายอย่างเลยนะคะ อืม ตอนนี้นะคะ ตรงของห้างเขาก็มีหลายอย่างเลยนะคะเขามีบูธ บูธขายของนะคะ ตรงซุนี เนี่ยค่ะ เสาร์อาทิตย์ค่ะเขาจะมีบูธขายของ วันนั้น มาซื้อ เพราะน้องเขาขายหมดแล้วมั้ง วันนั้นน่ะ เออไม่เหลือแล้วว่ะ เขาเหมือนมาเซลล์อ่ะ เหมือนมาเซลล์แต่เป็นของมียี่ห้อ อืม ปะ อืมอาหารต้มผัก ไม่มีละ ดีนะวันนั้นซื้อไปอ่ะ อืม ไส้อั่วปะ ดีนะวันนั้นป้าได้อ่ะ ป้าได้
เมื่อนั้นป้าซื้ออันบัสออนมาแล้วนะ
แมนซื้อจากตรงเนี้ย ไม่รู้ลุงคิดไปไหน โอ้ ว้าว มิสเตอร์โดนัท ปะ ไปเดินเข้าไปเลยหยิบตะกร้าเลย ช็อปเลย อ่าลุงคิดอยู่ตรงนู้น นู่นนะคะลุงคิดก็จะเดินดูพวกเสื้อผ้ารองเท้าเขา อยู่ตรงนู้น นี่ค่ะทับทิมนะคะก็ พาเขามาซื้อของค่ะ อันนี้เขาเป็นของแบบเด็กผู้หญิงค่ะ โมชิโมชินี่นะคะ นี่เครื่องปัดกงปัดแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้นางหัดแต่งค่ะนางจะได้ไม่ต้องไปโฟกัสอาหารมาก นี่ค่ะ ว้าว อืม แปรงเปิงมีหมดเลยนะคะ อืม วัยรุ่นเขาชอบมาช็อปกัน อืม นี่ค่ะขวดใส่ ให้ทับทิมนางเลือกค่ะ
I go see you in Starbucks, okay?
Yes.
Go drink.
What color, Cecily? This.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะน้องแทน เอ้ยน้องไม่ใช่น้องแทนนะน้องทับทิมก็ได้ของ <laughs> ได้ของตามที่อยากจะได้แล้วนะคะ ก็ไม่ไม่ช็อปมากค่ะ ทับทิมเหมือนไอไอในการช็อปนะคะ ทีนี้เราก็จะเอารถของเราไปที่ศูนย์เชฟโรเลตค่ะ รู้สึกแอร์จะไม่ค่อยเย็นอีกแล้วนะคะ ต้องไปให้เขาเช็คไอ้ระบบดูว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะคะ หลังจากนั้นเราจะไปกินข้าวกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปเช็คเสร็จหรือยังไงเขาว่ายังไงเดี๋ยวป้าเพรชชี่ก็จะบอกตอนเรากินข้าวกันแล้วกันนะคะเราจะไปร้านอาหารอิตาเลียนนะพาน้องทับทิมไปครั้งแรกของน้องทับทิมเลยนะคะ ไปอาหารร้านอาหารอิตาเลียนกันนะคะ ดูว่านางจะสั่งอะไรนะคะ